สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับคลิปนี้สวนชายคาบ้านก็จะพามารู้จักกับเจ้า Colocasia Tea Party นะครับ ก็คือต้นในคลิปนี้แหละ นี่ tea party นะครับ เราเรียกมันว่า ชื่อของต้นเนี้ย tea party Colocasia Tea Party PPAF นะครับ แน่นอนครับมันเป็นไม้ไฮบริดนะครับ ไม้ไฮบริด ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ลักษณะของเขาเนี่ยนะครับ ลักษณะทางกายภาพของเขานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูก่อน อ่า ต่อมาเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นไม้ที่ทำการผสมสายพันธุ์นะครับ เป็นการไฮบริด ระหว่างแม่ของเขาคือ บิกินี่ไทนี่นะครับ บิกินี่ไทนี่กับตัวพ่อของเขาเนี่ย เป็น colocasia ที่ไม่ได้ทำการจดสายพันธุ์นะครับ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ แต่แม่ของเขาคือบิกินี่ไทนี่นะครับ ลักษณะโดยรวมนะครับ ตัวใบของเขานี่ด้านหลังจะเป็นกระดูกสีแดงๆแบบนี้ ตัวใบของเขาจะมีลักษณะเป็นทรงเหมือนกับถ้วยน้ำชานะครับ เหมือนกับถ้วยน้ำชาเห็นไหมนี่นะครับ แล้วก็สีของใบนะครับ จะออกไปทางสีเข้มนะครับ สีเข้มจนไปถึงแบบดำเลยอะนะครับ สีใบ แล้วก็มีความมันวาวนะครับ มีการมันวาวมันถ้าอย่างนี้เป็นใบใหม่ มันจะยังเขียวอยู่นะครับเนี่ย ยังออกใบใหม่ยังเขียวอยู่ แล้วก็มันจะเริ่มคล้ำขึ้นแบบนี้เนี่ยจะเริ่มคล้ำขึ้นแบบนี้นะครับ รูปทรงถ้วย แล้วก็จะมีความมันวาวนะครับ ขึ้นมานะครับ เล็กน้อยนะครับ ไม่ไม่มันวาวถึงกับพวกตระกูล Black Sapphire หรือโคลอนพวกนั้นนะครับ ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ส่วนก้านของเขานะครับ ส่วนก้านเนี่ยเห็นไหมเห็นตัวเส้นหลังใบไหมนะครับ แล้วก็ตัวก้านจะมีลักษณะเป็นสีแดงชมพูนะครับ เป็นสีแดงชมพูแบบนี้อ่าสวยไหมสวยไหมนะครับ ตัวก้าน แล้วก็ตัวการ ขยายพันธุ์ของเขานะครับ จะมีลักษณะเป็นไม้ทรงพุ่มนะครับ ออกหน่อ ไม่ถึงกับห่างแม่แล้วก็ถึงไม่ถึงกับชิดแม่จนเกินไปนะครับ ตัวนี้ผมเอากระถางมาล่อรากเขาไว้แล้ว พวกนี้มีรากหมดแล้วนะครับ เป็นลูกของเขา ตอนนี้ที่เห็นด้วยตาเนี่ยมีอยู่ห้าหน่อ นะครับ อันนี้กำลังแทงใบอยู่สองหน่อ นะครับ แล้วก็หน่อนี้ นี่ นี่แล้วก็หน่อนี้หนึ่งสองนะแล้วที่เป็นต้นแล้วเนี่ยอยู่ที่ สามหน่อ นะครับ ที่เห็นเห็น อ่า นะครับ ลักษณะโดยรวมจะประมาณนี้ประมาณนี้สวยไหม สวยไหมดูดูใบที่ดำแล้วเนี่ย ทรงถ้วยทรงถ้วยนะครับ ตัวนี้เขาทำการผสมสายพันธุ์นะครับ จากมีการแล้วก็มีการผสมแล้วก็ทดลอง ที่รัฐหลุยส์วิลล์เคนตักกี้สหรัฐอเมริกานะฮะ นี่ แล้วก็ทำการจดสายพันธุ์เมื่อ ประมาณ มิถุนายน สองพันสิบแปด นะครับ จดลิขสิทธิ์ขึ้นมานะครับ จด จดสายพันธุ์เรียบร้อยนะครับ ในชื่อของ Colocasia Tea Party PPAF นะครับ อ่า ลูกๆเนี่ยใครสนใจเนี่ยทักมาได้นะ ทักมาได้นะครับ มีแบ่ง มีแบ่ง มีแบ่งนะครับ ถ้าสนใจเนี่ย อ่ะ ใครทักมาเนี่ยให้เลย นะครับ หน่อละ สี่พัน แต่ขอปล่อยแค่สักสอง เพราะว่าผม ขอเก็บไว้ตั้งแม่เพิ่มบ้างนะครับ อืม นะครับ ภาพรวม ภาพรวม ภาพรวมของต้น ประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้ ชึบ นี่ สวยไหม สวยไหม นะครับ โอเค นะครับ สำหรับ คลิปนี้สวนชายคาบ้านก็ พามาดู Colocasia Tea Party PPAF เพียงเท่านี้นะครับ แต่เดี๋ยวไปทำงานแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย